สวัสดีครับเราอยู่กันใน Garry's Mod นะฮะ วันนี้เราจะมาดูเจ้า Huggy Wuggy นะครับ ตามเข้ามาอยู่ในถึงเกมนี้แล้ว เจ้า Huggy Wuggy มาอยู่ใน Garry's Mod แน่นอนต้องเจอกับคนอื่น ต้องมีการสู้กันเกิดขึ้น ผมโหลดมาหลายเวอร์ชั่นเลยนะฮะ ยังไม่ได้ลองเลย ไม่รู้ว่าอันไหนมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ลอง spawn ดูก่อน อ่าฮะ เอ้ยมันก็เหมือนอยู่นะ ได้อยู่หน้าตา แต่มันไม่มีความความแวววับอ่ะ มันต้องแบบ ใช่ไหมดวงตากับปากมันต้องแบบแววๆหน่อย สะท้อนแสง โอเค นี่คือตัวแรก ตัวที่สอง เออ Huggy T-Pose ตัวเล็กกว่าตัวนี้อีก เออทำไมขาเป็นอย่างนี้เนี่ย อันนี้ เอช พี เท่าไหร่ เอช พี หมื่นหนึ่ง Huggy T-Pose เอช พี พันหนึ่งเต็มศูนย์อ้าว ผมก็จำไม่ได้นะว่าอันไหนมาจากอันไหนบ้างนะครับ โหลดโหลดมาเหมือนกันเลยอันนี้ T-Pose เหมือนกันลอยได้ด้วย ทำไมเป็น T-Pose หมดเลยสามตัว วัด สี่ตัว เออนี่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 อันนี้ขาปกติ แต่ปากก็ไม่แววอ่ะหรือว่ามันทำไม่ได้ เอช พี หมื่นหนึ่งเหมือนกัน โอเคแล้วก็มี Kissy Missy นะครับ สองตัว T-Pose อีกแล้ว Kissy Missy เป็น T-Pose หมดเลย เอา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 ตีกันเองเอา เอาตัวนี้ใช้งานได้แล้วตัวอื่นไม่ตีล่ะ ตัวอื่นไม่เห็นสู้เลย เอา เอานี่ไงขาปกติแล้ว มีตัวนี้ตัวเดียวที่สู้แล้วตัวนี้ก็ไม่สู้ ยืนนิ่ง เหมือนเป็นหุ่นเฉยๆ อ่ะน่าจะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวใช่ไหมที่สู้ได้ ตัวอื่นเขาไม่สู้เลยอ่ะ นี่ไงวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว วิ่ง <laughs> วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนถามหน่อย วิ่งเหมือนคนอ่ะอันนี้ อ๋อถือปืน ในมือมีปืน มีท่าเดียวฮะ ตีอย่างเดียว โอเคลองสู้กับคนดู อ่าฮะโหตัวใหญ่กว่าคนเยอะเลย ตัวสูงกว่าคนเยอะเลยฮะ ตีทีเดียวตีทีเดียว เออ เดินปวดหลังนะฮะ เป็นฮักกี้รุ่นปวดหลัง ต้องเดินโค้งๆงอตัว อ่ะทีนี้ มาลองเจออสุรกายบ้าง เจอกับใครก่อนดี ลองมาเจอกับ Cartoon Cat หน่อยนะฮะไม่ได้เจอกันนาน ปรับความสูงนิดนึงจะได้ไม่เสียเปรียบ อ่ะฮะ อ่าเล็กลงมาหน่อย ได้ไหมประมาณนี้ Cartoon Cat กับ Huggy Wuggy นะครับ Cartoon Cat มี เอช พี แปดพัน Huggy Wuggy มีหมื่นหนึ่ง เออสู้กันแล้วนั่นนั่น ต่างฝ่ายต่างตี Cartoon Cat เอ้า โอ้ย warp เฉยๆ นึกว่าไปแล้ว warp อีก Cartoon Cat warp warp ได้ Cartoon Cat สู้ไม่ได้เหรอ โอ้ย Huggy Wuggy เหลือต้อง แปดพันห้าร้อย ดูเหมือนจะทำอะไรไม่ได้เยอะนะฮะแค่เดินแบบปวดหลัง แล้วก็มือตี แต่สู้เจ้า Cartoon Cat ได้ เจอกับเจ้าแมวแล้วมาเจอกับเจ้าหมาบ้าง Cartoon Dog มี เอช พี แค่ ห้าพัน นะครับ อันนี้น่าจะสู้ได้สบาย ตัวเดิมนะฮะ เอช พี ไม่เต็ม แปดพันห้าร้อย สำหรับ Huggy Wuggy ดูสิ สู้ได้ไหม ทำไมไม่สู้กันล่ะ เฮ้ย สู้กันสิ เออ นั่นแหละ อืม ตี ผัดกันตี ผัดกันตี เออ เรียบร้อย โอ้ลดไปนิดเดียวเอง Huggy Wuggy เหลือ แปดพันสองร้อย What นายแข็งแกร่งเหมือนกันนะเนี่ย Huggy Wuggy เจอกับน้องแมวน้องหมาไปแล้วต่อไป Cartoon Mouse ร่าง killer เลย Cartoon Mouse ร่างโกรธนะฮะ มี เอช พี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ทำไมมันน้อยจัง อ่ะมาลองสู้ดูก่อน เป็นร่างโกรธ อาจจะสู้ได้ เพราะว่าเก่งกว่าอะไรอย่างงี้ฮะ อ่าฮะ มีหนวดใช้หนวดตีใช้มือตี แต่ Huggy Wuggy ตีรัว ตีรัว เรียบร้อย Huggy Wuggy เหลืออะไร เจ็ดพัน ทั้งหมาทั้งแมวทั้งหนูนะฮะ สู้เจ้า Huggy Wuggy ไม่ได้เลย นายเก่งมาก แก๊งแคนเดอร์สันแล้ว หน้าโทดีไหม เจ้า The Ruler นะครับ เอช พี โอ้โห รีขึ้นมาเรื่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เมื่อก่อนไม่ได้เป็นอย่างนี้นี่ เจ้า The Ruler นะครับ ที่ไม่ค่อยมีใครสู้ได้นะฮะ มีเจ้าฮักที่สู้ได้ แล้วก็ Huggy Wuggy ของเรานะฮะ มาลองดู เจอกันจะเป็นยังไง โอ้โห ยังไม่ได้ขยับเลย ฮักกี้ โอ้โอ้ผมด้วยเหรอ ทำไมผมยังโดน อ๋อ หรือว่าผมอยู่ใกล้อ่ะฮะอ่ะโอเค ไม่เป็นไร เออ ไม่เกี่ยวเลย โอเค เจ้าเดิร์ฟนะฮะ เดิร์ฟ เดิร์ฟ phase สอง เอช พี แปดพันเก้า เดิร์ฟ phase หนึ่ง เอช พี สองพันเก้า จะสู้ไหมกับ Huggy Wuggy The Ruler อาจจะยากเกินไป เดินมาแล้ว สู้ครับ สู้ โอ้โห ทีเดียว ฮักกี้ ฮักกี้สู้ไม่ได้เหรอ เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ ฮักกี้เดินย่องๆไป ตี โอ้โห โดนตีทีเดียว สุดเลย ฮักกี้สู้ไม่ได้ เอช พี ลดอยู่นะ งั้นต้องมาหลายๆตัว อืม ตี ตีรัวอ่ะ ตีรัว ช่วยกันสู้ สู้ได้ โอ้โห แต่สู้ร่างสองไม่ได้ครับ สู้เฟสสองไม่ได้ โดนตีทีเดียว สุดเลยอะล้ม ท่าล้มนี่เท่มากเลยนะฮักกี้ เหมือนในหนังอะท่าล้ม เออ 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 <laughs> ท่าล้มอย่างเท่ เหลือครึ่งหนึ่งเหลือนิดนึง พอสู้ได้นะ อ่าฮะ เออเออต้องช่วยกันลุม ต้องช่วยกันลุม โอ้โห ต้องใช้หลายตัวมากๆ ใช้เยอะมาก ถึงจะสู้ได้ ลองมาเจอกับ Siren Head สิ Siren Head สู้ได้ไหม เออ เดินมาละ เดินมาละ Siren Head ยังไม่เห็น เดินมา อือตีกัน เออ พอจะสู้กันได้ฮะ เอช พี เท่าไหร่นะ Siren Head ลืม หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่ง สู้ได้ไหม สู้ไม่ได้ ฮักกี้ชนะไป แต่เกือบหมดเหมือนกัน เอช พี เหลือเท่าไหร่ เหลือพันเจ็ด Siren Head Dark สู้ไม่ได้นะฮะ Siren Head น้ำแข็งนะฮะ เอช พี หมื่นหนึ่งกับเจ้า Huggy Wuggy ดูสิ สู้ได้ไหม เอช พี เท่ากัน ตี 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 Siren Head ตีช้ากว่าครับ Siren Head เสียเปรียบ ตีช้ากว่า เรียบร้อย Huggy Wuggy ชนะ เหลือ ห้าพันหกร้อย สุดท้ายละ ขอมาวิ่งเล่นกับแกหน่อย เจ้า Huggy Wuggy เราจะมีแค่ แฉลง ทำไมยืนรออย่างนั้นล่ะ ทำไมยืนรออย่างนั้นล่ะ Huggy Wuggy เฮ้เฮ้ ไม่น่า เราเป็นเพื่อนกันนะ เรา high five ได้ไหม ขอ high five หน่อย high five high five เออโอ้โห ทีเดียว ไม่ Huggy Wuggy high five high five หน่อย โอ้ ปืน อันนี้แล้วกัน high five อืมหลบ ฮักกี้มีหลบ โอ้โห ฮักกี้เนี่ยโอ้เตะทิ้งนี่ด้วย เออ โอ้โห what เออ โธ่เจ้า Huggy Wuggy เราแค่อยากจะ high five กับนาย ทำไมนายทำอย่างนี้เนี่ย โอเคครับ นี่คือ Huggy Wuggy ใน Garry's Mod นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ